สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านบ้านของเล่นอีกครั้งนะครับ ใน การรีวิวของเล่นเบนเทนนะครับ ในชุดนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ จะประกอบไปด้วยนาฬิกาข้อมือแปลงร่าง สาม อันนะครับ ใน หนึ่ง ชุดนะครับ นี่นะครับมี สาม อัน แล้วก็มีสาย ให้นะครับ สายนาฬิกา แล้วก็มีแผ่นกระสุน มีโมเดลให้ สอง อันนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวข้อมือที่ใช้สำหรับยิงกระสุนนะครับ นี่ครับ ทั้ง สาม อันเนี่ยเรา ใช้สายเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นของตัวนี้นะครับ เมื่อเราใส่อย่างนี้นะครับ หันหน้าไปทางนี้ นะครับ หันหน้าไปทางนี้ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ จะมีช่องอยู่ ตัวนี้จะไม่มีไฟไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่า ลูกเล่นมันก็สนุก เด็กผู้ชายชอบมากแผ่นกระสุนอันนี้ใช้สำหรับใส่เข้าไปตรงช่องนี้นะครับ นี่ แล้วก็ดันเข้าไปครับ วิธีการเล่น เรา นี่ครับ กดตัวนี้ไปข้างหน้านะครับ มันก็จะยิงแผ่นกระสุนออกมา นี่ครับ มันก็จะยิงออกมา อันนี้ผมไม่กล้าลองยิงไปไกลนะครับ เดี๋ยวตามเก็บไม่ทัน นะครับ นี่ เราสามารถใส่ตรงนี้ได้อีก นี่ ผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ มันมันเล่นได้หลายแบบ เนี่ย ยิงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ เราสามารถ สามารถ เล่นได้หลายแบบ มันเป็นที่เก็บ เก็บกระสุน นะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ด้านล่างด้วยก็ได้ มันจะยิง ยิงออกมาได้ทั้งสองทางนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ผมจะไล่ลำดับไปเลย ตัวนี้จะสามารถหมุนเลือกตัวได้ เห็นไหมฮะ นี่ครับหมุนเลือกตัวได้ ตัวนี้หมุนได้ใช่ไหมฮะ แล้วก็กดปุ่ม ตัวนี้จะมีไฟมีเสียง แต่ว่าก่อนที่เราจะกดปุ่มเราต้องดึงตัวล็อกฐานออกก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดปุ๊บ มีไฟมีเสียงเห็นไหมฮะ เราสามารถเลือกตัวได้อีก อย่างนี้ครับ นี่ พอทดสอบเสร็จเราก็จะเก็บเข้าไป ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดฮิตอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือขั้นแรกก็ดึงที่ล็อกฐานออกให้หมดนะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่มีฐานมีไฟมีเสียงมันจะมีที่ล็อกฐานนะครับ ต้องดึงออก แล้วก็มีตัวนี้ครับ โมเดลเอามาตั้งข้างบนนี้ครับ หมุนๆหน่อย มันจะเข้าล็อกของมันนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่หมุนเดี๋ยวมันไม่เข้านะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ มีไฟมีเสียงเห็นไหมฮะ มีไฟวิ่งขึ้นมาที่ตัวหุ่นสวยงามครับ หมุนดึงออกนะครับ หรือว่าเราจะเล่นแบบไม่มีไม่มีหุ่นก็ได้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะแพ็คกลับ ขอบคุณครับ